ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงไทยแลนด์ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูตู้ออเดอร์4นะครับตู้ออเดอร์4ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าใครนะครับดูก็ดูคร่าวๆเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันเหมือนกับตู้ลำโพงค่ายดังของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ มันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตู้ลำโพงค่ายนั้นเนี่ยถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือตู้ออเดอร์4แต่ว่าพี่เขาเนี่ยก็เอา จับมาดัดแปลงเขียนคิ้วทาปากใหม่ให้เป็นสูตรของตัวเองนั่นเองนะครับ อันที่จริงเนี่ยสูตรเนี้ยผมไม่มีหรอกนะครับผมไม่มีหรอกนะผมก็ไม่รู้ว่าจะหาสูตรจากที่ไหนนะครับผมก็เลยเข้าไป search ใน Facebook นะครับ แล้วก็ไปค้นหาว่ามีเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ใช้สูตรนี้อยู่นะครับปรากฏว่าผมก็ไปเจอกับพี่สมพงศ์นะครับพี่สมพงศ์แกก็ใช้สูตรนี้อยู่ นะครับสูตรนี้อยู่แล้วผมก็เข้าไปแชทกับแกว่าพี่ครับเนี่ย ผมขอ ให้พี่ช่วยหน่อยได้ไหมผมอยากได้สูตรพี่เนี่ยแต่ว่าผมก็จะมีค่าขนมรางวัลตอบแทนน้ำใจนิดๆหน่อยๆพี่พอจะช่วยผมได้ไหม เขาก็บอกโอเคตอบตกลงครับพอตอบตกลงปุ๊บผมก็โอนค่าน้ำใจค่าขนมไปให้พี่เขานะครับ แล้วก็พอผมเอามาเขียนแบบเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะส่งแบบนี้ไปให้พี่เขาด้วยนะครับก็เป็นค่าตอบแทนที่พี่เขา นะครับส่งแบบนี้มาให้ผมโอเคครับก็เริ่มต้นกันเลยครับตัวนี้ก็จะเป็น ตู้ขนาด18นิ้วแล้วก็ใช้ไม้อัดขนาด20มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ นะ ใครดูก็รู้ออกนะแต่ว่าผมไม่กล้าเอ่ยชื่อว่าเป็นชื่อของค่ายใครนะครับเดี๋ยวกลัวเขาจะเสียหายนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้เรามาดูความกว้างกันเลยของตู้นี้ กว้าง56สูงอยู่ที่70ครับลึกเข้าไปอยู่ที่80นะครับก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็240ตัวนี้ก็70ตัวนี้ก็180ส่วนความกว้างตัวนี้ก็260นะครับ ส่วน ตัวนี้ ก็อยู่ที่40มิลนะครับ นี่40นะครับ ฝาหลัง46กว้างก็ต้อง56เห็นไหมครับก็ ประมาณนี้นะครับ อาจจะดูยากหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับเพราะว่ามันตู้คือตู้ขนาด21นิ้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ถ้าใครสนใจที่อยากจะ ได้แบบสูตรนี้ไปนะครับผมก็มีลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างก็สามารถดาวน์โหลดกันไปทำกันได้แบบฟรีๆกันเลยนะครับนะก็จะเป็นมีทั้งหมด3แผ่น ลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือแบบตัดไม้ อันนี้ก็คือ detail ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือรูปข้างหน้าแล้วก็รูปข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายทีละแผ่นทีละแผ่นกันเลย เดี๋ยวทุกคนจะได้เข้าใจเหมือนกันนะครับ เรามาดูรูปแรกกันดีกว่าครับ รูปแรกเนี่ยมันเป็นรูปที่เข้าใจไม่ยากหรอกนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าไอเนี้ยความกว้าง 56 สูง 70 คลิกเข้าไป 80 ลักษณะประมาณนี้ครับ เลข 1 ก็คือแผ่นบนเลข 2 ก็คือแผ่นล่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือแผ่นหลังนะครับ แผ่นหลังที่สามารถปิดเข้าไปในฝาหลังได้นะครับ เวลาใส่ดอกเนี่ย เราก็ใส่จากด้านหลังแล้วหันหน้าไปข้างหน้านะครับนะ เลข 3 คืออะไร เลข 4 คืออะไรอยู่จุดไหนเนี่ยเขาก็จะบอกไว้หมดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือโครงที่อยู่ภายใน ถ้าใครดูคลิปผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะเข้าใจว่าโครงภายในคืออะไร นะครับ ก็ประมาณ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่มาดูรูปนี้ครับ รูปนี้มันก็จะแปลกไปหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็จะมีความแปลกไปหน่อย เพราะว่า เนื่องจาก ผมได้ส่งแบบนี้ให้กับพี่สมพงศ์ผมก็กลัวว่าพี่เขาเนี่ยจะดูไม่ออกนะครับ แบบไม่ละเอียด ผมก็เลยใส่ตัวเลข แบบละเอียดยิบให้แกเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เลข 5 ที่บอกว่าโครงภายในคืออะไรคือเลข 5 เลข 5 กับเลข 6 เห็นไหมครับ มันจะอยู่ด้านในเห็นไหมครับ ชี้บอกอยู่นะครับ แต่ตัวเลขคืออะไรเราก็บอกอยู่ครับ เลข 11 เห็นไหมครับ 11 ก็คือแผ่นค้ำเห็นไหมครับ เลข 8 เลข8นะเลข 8 อันนี้ก็คือเลข8ใช่ไหมเลข 8 ก็คือแผ่นตัวนี้นะครับ เลข 9 เลข 9 ก็คือแผ่นหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะชี้บอกว่าแต่ละจุดคืออะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือองศานะองศาที่เราตัดไม้ก็คือแผ่นเอียงนั่นแหละนะครับ 22.5 องศา แล้วมาดูนะครับ 22.5 องศา ตัดยังไง ก็มาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไม้จะมีความหนาขนาด 20 มิลนะครับ ให้เราวัดเข้าไป 8 มิลลิเมตร จากนั้นก็ใช้ดินสอขีดเฉียงลักษณะเช่นนี้นะครับ ส่วนที่เป็นลายๆตรงนี้นะครับ เราก็ตัดออกเท่านั้นเองนะครับ ส่วนแค่นี้ครับ เราก็จะได้ 22.5 องศาแล้วนะครับ แต่ถ้าใครจะตัดยังไงเนี่ยก็ดูด้วยนะครับว่าไม้เนี่ยเขาเอียงเข้าไปด้านไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไม้แผ่นนี้ เห็นไหมครับว่าไม้มันจะเอียงเข้าด้านในเห็นไหมตัดให้ถูกนะครับ ตัดให้ถูกถ้าตัดผิดในชีวิตเปลี่ยนเลยทันทีนะครับ ก็รูปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะก็ดูง่ายๆครับ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าผมต้องส่งแบบนี้ให้กับพี่สมพงศ์ผมกลัวแกดูไม่ออกนะครับ ก็ ต่อมาครับมันก็คือแบบตัดไม้นะครับ แบบตัดไม้ไม่ได้มีอะไรครับ ก็ขีดเส้นตามที่ผมระบุไปเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะบอกว่า เลข 1 ก็คืออะไรเลข 2 คืออะไรแล้วก็ไปดูแบบที่ผ่านมา ส่วนตรงนี้ครับทุกคนอาจจะงงๆหน่อยว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้มันก็คือแผ่นค้ำนั่นเองนะครับ แต่ที่ผมวางลอยๆไว้ลักษณะเนี้ย เห็นไหมครับ ผมวางลอยๆไว้แบบเนี้ย เพราะว่า คือมันเป็นไม้ชิ้นเล็กๆอ่ะคุณสามารถที่จะเอาไปตัดจากส่วนไหนมาก็ได้นะครับ คุณอาจจะตัดจากส่วนนี้ก็ได้ นี่ส่วนนี้มันก็ว่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะคุณเอาไม้ส่วนนี้มาตัดจากส่วนนี้ก็ได้ คุณก็ทำได้ครับ หรือคุณจะตัดจากส่วนนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมผมวางลอยๆลักษณะเช่นนี้คุณสะดวกตรงไหนคุณก็ ตัดตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ตู้ออเดอร์4หน้าตาของ ตู้เนี่ยอาจจะแบบคล้ายๆกับตู้ค่ายดังที่อยู่สุรินทร์นะครับนะ ถ้าพี่ เจ้าของค่ายดังค่ายนั้นนะเข้ามาเห็นนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่มีเจตนาที่จะ ละเมิดลิขสิทธิ์ของพี่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ กด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำสูตรอะไร อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ ผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับ หรือถ้าใครมีไอเดียเจ๋งๆนะครับ อยากจะได้สูตรอะไร อยากได้อะไรเนี่ยขนาดกี่นิ้วนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ก็จะเป็นการช่วยผมได้เยอะเลย เรื่องการที่จะทำสูตรตู้ลำโพงออกมาแจกจ่ายให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปของผมจนจบโอเคครับ สวัสดีครับ